สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการตัดเล็บครับต่อไปนี้เวลาตัดเล็บแล้วเล็บของเราจะไม่กระเด็นอีกต่อไปถ้ามีสิ่งนี้ครับ ว้าวมันคือเซอร์ไพรส์ ฮ่าฮ่า Infinity อืมเฮ้ยดูเห็นหมดก่อนอ่ายังไม่บอกหรอกเป็นไร <laughs> อย่างยอๆกำๆครับใช่ครับเรามีสกอตเทปครับเราสามารถใช้สกอตเทปเนี่ย modify ที่ตัดเล็บของเราให้เป็นที่ตัดเล็บแบบเก็บเล็บได้ครับเก็บเล็บได้หมายความว่าอะไรครับปกติเวลาตัดเล็บใช่ไหมครับก็เก็บเก็บเล็บพัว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 ถูกไหมครับแต่วิธีที่ผมจะบอกเพื่อนๆในวันนี้นะครับเมื่อเราตัดกึบกึบกึบเล็บทั้งหมดจะถูกเก็บอยู่ข้างในนี้หมดเลยครับมันมีช่องว่างให้เก็บอยู่ตรงนี้พอดีโอ้อย่างเฟี้ยวครับวิธีที่ว่านี้ผมก็ไม่ได้คิดเองนะครับผมก็ไปเจอวิดีโอใน YouTube หรือ TikTok นี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับนั่นแหละเห็นแบบเฮ้ยเออฮู้น่าสนใจจะทดลองทำด้วยนะครับว่ามันจะใช้ได้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับต้องใช้งานฝีมือนิดหน่อยครับในการ modify มันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขาทำยังไงครับอ่ะมาดูกันเลยครับอันดับแรกครับเราลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับที่ตัดเล็บก่อนนะครับปกติเวลาตัดเล็บแล้วเล็บมันออกมาแบบไหนครับนี่พอดีเลยครับผมไว้เล็บยาวเนี่ยเพื่อถ่ายวิดีโอนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยไม่ได้เป็นคนขี้เกียจตัดนะครับนี่ <laughs> อ่ะปกติครับเราตัดเล็บใช่ไหมครับนี่ดูด้านข้างนี่นะเวลาเราเล็บเข้าไปใช่ไหมครับแล้วพอกดตัดกึบนี่ครับพอเวลากดสุดปุ๊บเล็บมันหักครับเล็บมันก็ต้องเข้าไปข้างในนี่ไงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่องว่างไงพอตัดกึบเล็บมันก็จะแบบพุ่งออกมาไม่ซ้ายก็ขวาไม่ซ้ายก็ขวาอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับเราก็คือเอาสกอตเทปติดด้านข้างสองข้างแค่นี้แหละปิดบล็อกมันไว้ครับเมื่อเวลาเราตัดปุ๊บเล็บมันก็จะไปชนกับสกอตเทปมันก็จะติดไว้มันก็จะอยู่ในนี้ครับไม่ออกไปไหนอ่าเออไอเดียดีนะใครเป็นคนคิดเนี่ยสุดยอดเลยนะครับมาครับแล้วก็มา modify กันเลยครับส่วนตัวผมนะคิดว่าน่าต้องติดถึงถึงปลายนี้เลยแต่ว่าอย่าเกินขึ้นมาถึงข้างหน้านะเพราะเราต้องตัดเล็บใช่ไหมถ้าปิดหมดอย่างนี้มันก็ตัดไม่ได้ใช่ปะพูดทำไมเนี่ย <laughs> ติดไม้ถึงข้างหน้านี่เลยแล้วกันนะครับเวลาตัดมันจะได้ไม่หลุดรอดไปไหนถ้าจะติดแค่นี้บางทีมีช่องอยู่พอตัดกึ๊บมันอาจจะออกช่องนี้ได้ใช่ไหมล่ะอ่านะติดให้หมดทั้งแถวเลยก็สกอตเทปแบบไซส์เล็กๆหน่อยนะถ้ามันมีไซส์ใหญ่ๆมากๆมันก็จะเทอะทะเกินไปนะครับไซส์เล็กๆหน่อยกำลังพอดีนะอ่ะลองดูนะครับอือ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม เฮ้ยเออพอได้อยู่นะครับโอ้นึกว่าจะแปะยากเอ้ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหมอ่ามันเป็นเหมือนที่ล็อกไว้แล้วก็เป็นกาวด้วยไงพอเล็บมันมาชนอย่างงี้ปุ๊บมันก็จะติดถูกป่ะอ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน อ่านี่ครับเห็นไหมเรียบร้อยสองข้างของเรานี่ นี่เพียบพร้อมครับเสร็จแล้วเราก็ลองตัดดูก่อน อ่ายังตัดเข้าได้เหมือนปกติดีครับสุดยอดเยี่ยมอันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับแค่นี้เองง่ายๆเห็นไหมครับทีนี้แหละถึงเวลาสำคัญแล้วครับที่เราจะไปทดลองใช้กันครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า อู้เล็บยาวพอดีเลยว้ายอ่ะมาลองใช้งานกันดูครับเล็บยาวๆเพื่อนๆอย่าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับนี่ผมไว้เพื่อถ่ายคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับ อ่ะเริ่มที่นิ้วโป้งเลยเอาเล็บใหญ่ๆเลยนะครับดูนะครับว่ามันจะสามารถเก็บไว้ได้หรือเปล่าครับถ้าเจอเล็บใหญ่ๆอย่างนี้นะ เฮ้ยเออเก็บไว้ได้จริงครับดูดิไม่ออกมาเลยอ่ะ ไหนเล็บข้างในอยู่ไหน อ๋อนี่ครับแต่เบื้องต้นมันยังติดอยู่ตรงนี้ครับ ยังอยู่ข้างในครับมันยังไม่ได้หล่นไปโดนข้างๆอย่างนี้นะ อ่ะเราลองตัดไปเลยดูก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวก็ได้รู้ว่ามันต้องเป็นยังไงต่อนะปึ๊บปึ๊บ อ่านี่ครับนี่ติดแล้วจริงด้วย นี่ตอนนี้ก็มีเห็นไหมเล็กๆอ่าแล้วมันโต๊ะดูสิครับมีไหมชึบชึบ เฮ้ยไม่มี อ่าเฮ้ยในขั้นต้นครับหนึ่งเล็บนี้ได้จริงครับถ้างั้นเดี๋ยวผมลองดูให้หมดห้านิ้วก่อนแล้วกันนะครับดูว่ามันจะใช้ได้หมดเลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะแบบอ๋อกันตรงนี้จนมันล้นทะลักออกมาอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นแบบหลังที่จะทะลักจนหลุดออกมาทางนี้แน่ๆเลยนะครับอ่าลองดูกันครับ นี่เรียบร้อยครับดูเล็บที่อยู่ด้านในครับนี่ อ่าดูดินี่อ๋อตรงนี้เต็มเลยครับมันไม่ลงมาข้างล่างมั้งอ๋อติดอยู่ข้างบนนี่ครับดูอีกด้านหนึ่งครับเหมือนกันเลยครับมองอยู่ข้างบนตรงนี้เกือบหมดเลย <laughs> แล้วก็ดูด้านในตรงนี้อ่ามันก็ยังพอเห็นเล็บอยู่บ้างนะครับมันก็จะมีบางส่วนแหละที่ติดอยู่ตรงกลางยังไม่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขอเคาะไป ขอลงไปขอลงไปเออเออ ลงไปลงไปลงไปอ่าอ่าลงมาแล้วลงมาแล้ว <laughs> เออเริ่มมาติดตรงกลางอยู่ข้างในตรงกลางนี่บ้างแล้วนะอ่าโอเคนี่แต่ครับแต่ที่ผมพบเจอก็คือมันยังไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นครับนี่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  อ่าเห็นไหมเห็นไหม ก็ยังมีบางส่วนที่หล่นลงมาได้บ้างนะครับแต่ที่ผมสังเกตดูเมื่อกี้นะครับก็คือมันเต็มมาแหละพูดง่ายๆบางทีเราตัดซ้ำๆๆๆครับมันกองอยู่ตรงนี้หมดมันยังไม่ติดด้านข้างไงแล้วบางทีเราเปลี่ยนพลิกมุมเหมือนคว่ำลงเนี่ยมันก็หกออกมาหมดอะไรประมาณนี้นะเรียกได้ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มีหลุดออกมาบ้างนะครับอ่ะตัดต่อไหนก็ไหนละตัดดูอีกมือหนึ่งด้วยแล้วกันนะลองดูนะครับว่าในการตัดหนึ่งครั้งสองข้างเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะตัดต่อไปเลย เนี่ยแต่เหมือนอย่างเงี้ยอ่ะนิ้วโป้งเนี่ยมันใหญ่มากครับคือถ้าเกิดมันเข้าไปติดนะมันก็ตันหมดเพื่อนไปไม่ได้เลยนะครับตัวอันแรกนิ้วโป้งที่ใหญ่น่าต้องออกมาอะไรอย่างงี้นะครับที่เหลือตัวอื่นก็คงน่าจะใช้ได้แหละมั้งนะครับพี่ว่านะลองดูต่อไป อ่ะโอเค เรียบร้อยครับพอตัดเสร็จสองข้างครับแล้วขอขอนิดนึงอ่ะดูนะครับนี่ กระจายกระจายอยู่เต็มเลยครับอ่าดูอีกครั้งสิอ่า นี่ได้จริงครับเยี่ยมอ่าแค่นี้ครับเราก็จะได้เล็บที่สั้นสะอาดสะอาดพร้อมทั้งรอบๆโต๊ะเนี่ยก็เลอะนิดหน่อยถือว่าสะอาดกว่าเดิมมากนะครับเพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้เลยรอบโต๊ะนี้เล็บกระจายหมดแน่ครับเผลอๆก็กระเด็นออกไปไหนไม่รู้ด้วยซ้ำครับอันนี้เนี่ยนับชิ้นได้เลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่อยู่หกชิ้นครับเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นนึงก็เล็กห้าชิ้นแค่นี้เองครับว้าวเป็นไงล่ะครับใช้งานได้ผลจริงๆนะครับวิธีนี้เยี่ยมอ่ะมาทีนี้พอตัดเสร็จเรียบร้อยตอนที่แกะออกมาทิ้งครับเรามาดูกันครับว่าเล็บมันติดหมดอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะครับแกะมาดูกันครับนี่ เห็นไหม อ่านี่อย่างเฟี้ยวครับก็คือเล็บติดสติกเกอร์ของเราหมดเลยครับเนี่ยแล้วพอเราแกะตัวนี้ออกมาใช่ไหมครับไอ้เจ้าพวกติดอยู่ที่โต๊ะแล้วก็เนี่ยแปะไปเลยปึ๊บ ปึ๊บนี่เรียบร้อยหมดครบสะอาดเป็นไงแล้วหนึ่งแผ่นอ่ะใหม่ข้างหนึ่ง ฟิง นี่ครับอ่าครับอ๋อมีเล็บหลุดไปอันหนึ่งแปะกันไปปึกปึก นี่อ่าเห็นไหมเล็บทั้งหมดทั้งสองนิ้วของผมเลยนี่อยู่ตรงนี้หมดเลยเป็นไงครับเรียกได้ว่าสะอาดทั้งมือและสะอาดทั้งโต๊ะเลยทีเดียวนะครับเย้ อ่ะเป็นไงครับใช้งานได้จริงๆครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะดูเล็กน้อยดูแบบว่าก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ใช่ไหมคือบางทีเราอยู่บ้านน่ะตัดเล็บกระจายก็จริงครับแต่พอตัดเสร็จแล้วก็เก็บไปทิ้งในขยะหรือไม่ก็กวาดออกไปได้เลยใช่ไหมครับหรือไม่ก็ใช้ไม้กวาดกวาดชุบเดียวก็ได้เลยใช่ไหมครับอันนั้นก็ใช่ครับถ้าเกิดเราตัดอยู่ในบ้านของเราเองหรือว่าในห้องของเราเนี่ยไม่เป็นไรครับก็ตัดไปเลยแล้วก็ทำความสะอาดเองครับแต่เผื่อในกรณีที่บางทีเราต้องไปตัดเล็บข้างนอกนะครับการที่เราจะไปนั่งตัดเล็บอยู่อย่างเงี้ยแล้วเล็บกระเด็นกระดอนคนอื่นเห็นมันก็เป็นภาพที่ดูไม่ดีใช่ไหมครับถ้าจำเป็นต้องตัดเล็บข้างนอกจริงๆแล้วมีคนอยู่เยอะใช้วิธีนี้ผมว่าดีมากๆครับเล็บของเราจะไม่หลุดออกไปไหนครับมันก็จะอยู่ในนี้อย่างเดียวแล้วเวลาเก็บทิ้งก็ง่ายครับฉีกออกทิ้งฉีกออกทิ้งอย่างนี้ผมว่ามันก็ work นะครับเรียกได้ว่านี้อาจจะไม่ได้เป็นวิธีที่ใช้เป็นประจำครับเพราะมันก็เสียเวลาใช่ไหมกว่าจะก็เทปมาติดตัดแต่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เอาไว้ใช้ได้ในบางสถานการณ์ยามฉุกเฉินนะครับรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับนี่นะครับก็คือ how to ง่ายๆที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ครับวิธีตัดเล็บให้ไม่กระเด็นครับใช้แค่สกอตเทปนี้เท่านั้นครับว้าว โอเคครับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเพื่อนๆอยากรู้อะไรครับบอกผมมาได้นะครับอยากให้ผมมาแบบสอนเทคนิคในการทำอะไรแบบเอาเรื่องง่ายๆก็ได้ครับเช่นแบบเหมือนแบบผมไปคล้ายหลักการเหมือนไปคล้ายหลักในการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยบอกมาครับเดี๋ยวผมจะไปหาเคล็ดลับหาเทคนิคหาวิธีที่มันแบบเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามาสอนเพื่อนๆนะครับสมมติเพื่อนๆอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยพี่ผมอยากรู้วิธีกินข้าวโดยไม่ใช้มืออย่างนี้ครับอ่าจะบอกว่าจะไปศึกษาเรื่องการต่อหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้นะครับคิดสร้างหุ่นยนต์ในการป้อนข้าวขึ้นมาครับพอสร้างเสร็จใช้ไม่ได้ปุ๊บใช้เมียป้อนครับดีที่สุดครับเราไม่ต้องกินเองครับ <laughs> พูดทำไมเนี่ยอ่ากำกำครับประมาณนี้นะครับอยากดูอะไรอยากดูอะไรบอกช่องผมจัดให้ครับและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความรู้สาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมทำไงเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับช่องผมลงเร็วทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับไปนะครับสวัสดีครับเออเล็บสุดงามสง่ำ